สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้านุชอยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะคะ มาที่ร้านนี้นะคะ ร้านไข่นกกระทาเสียบไม้ค่ะ
รบกวนถามคุณเล็กนะคะ
ครับผม
คุณเล็กขายวันไหนบ้างคะ
จะมาที่นี่วันอังคารพฤหัสเสาร์ครับ ส่วนจันทร์พุธศุกร์จะเข้าตลาดปากซอยครับปากซอยหทัยราษฎร์ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ถ้าเป็นที่นี่ประมาณบ่าย3 โมงใช่นะแม่3 โมงครึ่งเนาะถึงประมาณสักทุ่มสองทุ่มอะครับ
แล้วขายผ่านแอปไหมคะ
ขายผ่านแอปมี LINE MAN กับ Grab ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปรีวิวของป้านุชช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ป้านุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ